สวัสดีค่ะ วันนี้สาวแตทำงานให้ปุ๋ยทุเรียนนะคะ ใส่ปุ๋ยนะคะ วันนี้ใส่ปุ๋ยค่ะ ใส่ปุ๋ยสองคน
ได้ลูกดกก็มากิน
ใส่ปุ๋ย 8-24 นะคะ แล้วก็ผสมกันกับปุ๋ยตัวนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีผสมปุ๋ยกันค่ะ แกะเสื้อออกแล้วค่ะ โอ้ย แล้วก็มาเปิดถุง
อิหยังอยู่ข้างในอะ โอ้ย อิหยัง
เม็ดสาคู เม็ดสาคู ปุ๋ยสีฟ้านะพี่น้อง สวยสวย เหม็น ติดจมูก ผสมใส่กระบะนี้นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน
ปุ๋ยเคมี
ใส่อีกตัวหนึ่งนะคะ ผสมกัน อินทรีย์ อันนี้ตัวนี้อินทรีย์ สีดำกับสีฟ้าค่ะพี่น้องคะ 50 กิโล ตัวดำนี่ 25 กิโลค่ะ ผสมเข้าให้เข้ากันเนาะค่ะเนาะ เราก็มาคลุกเข้าให้เข้ากัน คือผสมปูนนี่แหละพี่น้อง คลุกเคล้าให้เข้ากันนะ วิธีให้อาหารทุเรียนนะคะ อาหารเสริมเพิ่น ดูแลหลายอย่างพี่น้อง ทุเรียน ลงทุนเยอะก็ได้กำไรเยอะ ปีหนึ่งก็จะลงทุน 3-4 ล้าน ได้กลับมา 10 ล้าน ก็ได้กำไรเลยเด้ 7-8 ล้าน 7 ล้าน 6 ล้านก็ได้ ต้นทุเรียนก็จะมัน 1,000 ต้นเนาะ มันก็เลยได้ เรียบร้อย
สูตรลูกดกเข้ามา ไปอยากได้ดก
ตักใส่กระป๋องพายพี่น้องเอ้ย เบิ่งเจ็บบ่าเบิด นี่แหละเป็นลูกจ้างเขาพี่น้องเอ้ย มันบ่แม่นสิสำบายเนาะ เขาสั่งเฮ็ดหยังก็เฮ็ด เขาใช้เฮ็ดหยังก็เฮ็ด นี่นะ ขัดบ่ได้เด้ เป็นลูกจ้างเขาเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดงานกว่าสิได้เงินมาแต่ละบาทมันบ่แม่นธรรมดา ตักใส่นี่มันหนัก พายนะป้าโต นะ อันนี้ก็ไปให้อาหารนะบัดนี้นะพี่น้องเนาะ ตักใส่ไปเลย เอาหกเบิด ให้ปุ๋ยสองผัวเมีย งานหนัก งานหนักมอบให้แต่ข้อยนะคะพี่น้อง อยู่นี่ เห็นว่าแต่ข้อยแข็งแรงมั้ง เออ เจ้าคิดว่าแต่เฮานี่แข็งแฮง ผัวเมียนี่แข็งแฮงเนาะ เอาไปให้เฮ็ดงานหนัก โอ้ย คือให้หลายแท้ ท้าบัดของเพิ่นคือน้อยแท้ผู้ เออ
แพงเมียเนาะ ให้หลาย
บ่ว่า ขอบใจเด้อที่แพง
อยากได้หลายได้
มาให้ปุ๋ยแบบนี้แหละพี่น้อง เห็นบ่ พายหนักก็หนัก งานหนักเขามอบให้ใส่เฮาก็บ่ว่าหยังเนาะ เราเป็นเฒ่าแก่เนาะ เฮาบ่ติได้พี่น้องเอ้ย งานหนักนี่เฮาเฮ็ดได้เบิด นี่ เฮาติอย่างเดียวขึ้นต้นไม้นี่แหละ เฮาแคะแน่หน่อยหนึ่งขึ้นกกไม้นี่ งานหนักนี่เฮ็ดเบิด แต่ขึ้นต้นไม้นี่ขอยันตก นี่ก็ไปต่ออีกต้นหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ ให้แบบนี้ หว่านให้แบบนี้เลยปุ๋ยนะ หนักได้บ่แม่นบ่หนักเด้อ 1,000 ต้นนะให้มา เหลือสองสวน นี่แหละค่ะ นี่นะ เมื่อคืนนี่ก็มาปัดดอกอย่างนี้แหละพี่น้องค่ะ นี่มาปัดดอกอย่างนี้ ต้นใหญ่แบบนี้ให้สามกระโปะ ต้นน้อยให้สอง ต้นเดียวให้หนึ่ง เจอกับสาวแตใหม่เด้อค่ะ บัดนี้พอส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณที่เข้ามากดไลค์กดเลิฟ ขอบคุณที่มาติดตามให้สาวแตเด้อ เป็นกำลังใจให้สาวแตเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านนะคะ ที่เมตตาเอ็นดูสาวแตค่ะ เจอกับสาวแตคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ